พังงาอีก พบรถหรู ยี่สิบสอง ล้านของบอสพรจอดทิ้งไว้ที่นี่ วันนี้ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม หกสิบเจ็ด เวลาประมาณ สิบหก นาฬิกาที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางขณะที่ผู้สื่อข่าวปักหลักรออยู่นั้นพบว่ามีรถสไลด์ได้นำรถของกลางอีกหนึ่งคันคาดว่าเป็นของบอสพรเป็นรถยี่ห้อแลมโบกินีฮิวราคานีเวียล ลัมโบกินีฮูราแคนอีโว สีเขียวมูลค่ามากกว่า ยี่สิบสอง ล้านบาทขับมายังกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง จากการสอบถามคนขับรถสไลด์บอกว่ารถคันนี้ถูกจอดทิ้งไว้ข้างทางถนนลาดพร้าว วังหินใกล้กับวัดลาดพร้าวหากรวมรถคันล่าสุดตำรวจสามารถอายัดรถบอสพรได้ทั้งหมด เก้า คัน และรถของกลางในคดีดีไอคอนรวมทั้งหมดจะมี สามสิบ คัน ด้านทีมทนายความของบอสพรได้เดินทางเข้ามาที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพร้อมเปิดเผยว่าตนเองได้รับการประสานมาจากทางญาติของบอสพรยืนยันว่า ไม่รู้ว่าบุคคลที่ประสานมานั้นเป็นใครซึ่งตนเองอยู่บริเวณใกล้ที่สุด เพราะว่าความอยู่ที่บริเวณศาลอาญารัชดา จึงได้เดินทางมาเพื่อนำทรัพย์สินมาส่งมอบให้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่ตนเองไม่ทราบว่ามีการไปจอดรถทิ้งไว้ก่อนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะไปเอารถมา ส่วนมูลค่ารถนั้นตนเองไม่ทราบว่ามีราคาเท่าไหร่ตนมีหน้าที่แค่มีหน้าที่แค่เพียงมาเป็นพยานพยาน และส่งมอบรถคืนเท่านั้นในฐานะทีมทนายความของบอสพร